ตรงนี้ที่เป็นเรือนนี้ก็เป็นศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมอยากที่จะอนุรักษ์เรือนนี้โดยนำมาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราอยากจะให้คนที่เรียนทางด้านสถาปัตย์หรือคนที่สนใจได้เข้ามาดูในไซต์งานในระหว่างที่เราทำการอนุรักษ์อันนี้ให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแบบเกินกว่าที่เราจะจะบอกได้ เรือนโบราณล้านนาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในการดำเนินการที่อนุรักษ์ต้องขอให้เครดิตของท่านอาจารย์สิริชัยนฤมิตเลขาการครั้งนั้นท่านเป็นอาจารย์พิเศษนะคะอยู่ที่คณะวิจิตรศิลป์แล้วก็ท่านเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสถาบันวิจัยสังคมใน ยุคนั้นเนี่ยท่านอาจารย์เนี่ยได้ยินการประกาศขาย เรือนไทยลื้อของทายาทของลูกหลานหม่อนตุดท่านอาจารย์ก็เลยรู้สึกมีทีมอ่ะอาจารย์อาจารย์ธเนศเจริญเมืองด้วยนะคะมาคุยกันแล้วท่านก็คิดว่าอยากที่จะอนุรักษ์เรือนนี้โดยนำมาที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อเอาไว้ที่เป็นการศึกษาอยากให้นักศึกษาได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตยกรรมเรือนรวมทั้งผู้สนใจต่างๆท่านก็เลยขออนุญาตว่าถ้าได้เรือนหลังนี้มาท่านใช้เงินส่วนตัวบ้างบางส่วนนะคะเท่าที่ทราบ แล้วท่านก็เรียนมหาวิทยาลัยว่าอยากจะเอาเรือนนี้มาไว้ที่มช.พื้นที่ตอนนั้นที่ขออนุญาตก็คือมันจะมีพื้นที่ตรงเขตอนุรักษ์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่พื้นที่ปัจจุบันนี้ก็คือส่วนหนึ่งติดกับอาคารซึ่งเคยใช้เป็นสถาบันวิจัยสังคมในยุคนั้นพอดีเลยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เท่าที่ได้ยินมานะคะที่แล้วท่านก็ ขออนุญาตทางมหาวิทยาลัยก็อนุมัติพอนี้การที่จะยกเรือนมาเนี่ยก็จะต้องใช้งบประมาณทราบว่าได้งบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์ค่ะเริ่มที่จะสร้างเรือนเนี่ยย้ายขนย้ายมาเนี่ยก็มีเรื่องราวเนอะตอนที่หม่อนตุดทางทายาทบอกขายหม่อนตุดทวดเนี่ยไม่รู้เรื่องแต่พอทราบก็คือฉันจะอยู่เรือนนี้แล้วก็บอกว่าถ้าฉันตายก่อนค่อยเอาเรือนนี้ย้ายไปเพราะฉะนั้นคงบอกกันมาเนี่ยเข้าใจว่าต้องก่อนหน้าแล้วล่ะแล้วท่านก็เสียชีวิตถึงได้สามารถที่จะย้ายเรือนนี้มาได้เพราะฉะนั้นในปีนั้นพอเริ่มย้ายเนี่ยน่าจะเป็น สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อะค่ะได้มีการทำสร้างอะไรเสร็จก็พอดีเลยเป็นช่วงของการทำพิธีขึ้นเรือนใหม่ปี สองพั พันห้าร้อยสามสิบหก โดยมูลนิธิจุมพจน์พันทิพย์แล้วก็มีพิธีตรงนั้น คราวนี้ในส่วนพื้นที่ตรงนั้นที่มาเนี่ยตรงเดิมอาคารอาณานิคมเนี่ยนะคะที่ทำการสำนักงานของสถาบันวิจัยสังคมได้ย้ายเข้าไปที่ในรั้วมช.ก็คือสถาบันวิจัยก็เข้าไปอยู่ในมช.ตรงนี้ที่เป็นเรือนนี้ก็เป็นศูนย์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นั้นในปี สองห้าสามหก มันก็เลยเป็นช่วงที่สำนักส่งเสริมซึ่งตอนนั้นเป็นศูนย์ส่งเสริมเนี่ยได้เข้ามาแล้วก็มีเรือนไทยลื้อมาเพราะฉะนั้นเรือนไทยลื้อเนี่ยเป็นเรือนหลังแรกก็ว่าได้นะคะซึ่งมาจากย้ายมาจากบ้านลวงเหนือดอยสะเก็ดค่ะซึ่งเป็นกลุ่มไทยลื้อที่มาจากสิบสองปันนาซึ่งสวยมากแล้วก็ยังคงความงามอยู่ณตอนนั้นเพราะฉะนั้นเรือนนี้ก็ได้รับรางวัลด้วยจากสมาคมสถาปนิกสยามเรือนโบราณล้านนาในสำนักส่งเสริมตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนานะคะหลังจากนั้นมาท่านผู้อำนวยการนะคะท่านอธิการบดีมหาลัย ท่านก็สนับสนุนและส่งเสริมเรือนไทยลื้อเป็นเรือนแรกที่ซื้อแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยเป็นเรือนที่บริจาคทั้งนั้นเลยที่เป็นเจ้าของทายาทเจ้าของจะมอบให้แล้วทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ด้วยกันเก้าเรือน แล้วก็มีสี่ยุ้งข้าวแล้วก็มีอีกหนึ่งเรือนที่เป็นเรือนที่เราสร้างขึ้นมาเป็นเรือนตัวอย่างเรียกว่าเรือนเครื่องผูกค่ะเป็นไม้ไผ่เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วลองนับดูก็สิบสี่หลังด้วยกันในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นะคะสำนักส่งเสริมทางเราก็ได้ทุนที่เรียกว่า เอ เอฟ ซี พี Ambassador Funds for Cultural Preservation ภาษาไทยคงเรียกว่ากองทุน เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาเพิ่งสนับสนุนในเรื่องของการอนุรักษ์โดยเฉพาะเลยค่ะในการเสนอทุนอันนี้นะคะเราได้ขอไปแล้วเราก็ได้รับในจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ซึ่ง ก็ไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่ามันก็เป็นเงินจำนวนกองทุนหนึ่งที่สามารถที่ทำให้เราเพราะว่าตั้งแต่อยู่มาเป็นเวลา ยี่สิบสามสิบ ปีคือได้ซ่อมเล็กๆน้อยๆแต่เราไม่ได้ทำอย่างยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เนี่ยข้อเสนอนี้ที่ได้รับพิเศษก็คือมันมีสามขั้นตอนด้วยกันที่ได้ก็คือว่าเราสามารถเอาเงินจำนวนนี้มา อนุรักษ์เรือนก็คือซ่อมแซมในส่วนที่แต่ละเรือนซึ่งเราได้ทำการสำรวจก่อนนะคะว่าแต่ละเรือนเนี่ยเรือนไหนที่อยู่ในสภาพที่เราต้องทำการซ่อมแซมที่เขียนขอ propose นี่ก็คือว่าเราอยากจะให้คนที่เรียนทางด้านสถาปัตย์หรือคนที่สนใจได้เข้ามาดูในไซต์งานในระหว่างที่เราทำการอนุรักษ์เพราะว่าการซ่อมแซมเรือนโบราณมันไม่ได้ว่าเป็นเหมือนช่างที่ไหนก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นองค์ความรู้ของสลาที่ต้องมาซ่อมแล้วก็ส่วนที่สองซึ่งในตอนแรกเราตั้งใจไว้ว่าเราจัดสัมมนาอะไรต่างๆแต่ตอนนั้นเป็นยุคโควิดเข้าเพราะฉะนั้นทางเดียวที่เราจะทำการ เก็บข้อมูลหรือเก็บไว้ซึ่งก็เลยเป็นการดีเลยก็ถือเทิร์นออกมาเป็นเรื่องดีก็คือเราใช้งบประมาณอันนั้นเป็นการบันทึกคลิปวิดีทัศน์ก็จะเก็บองค์ประกอบการซ่อมแซมแล้วก็สัมภาษณ์สลาด้วยกันรวมทั้งอาจารย์นักวิชาการทั้งหลายที่อยู่คณะสถาปัตย์หรือจากที่อื่นๆที่มีความรู้ทางด้านเรือนโบราณได้เข้ามาให้ความรู้สุดท้ายเพื่อให้มันยั่งยืนและได้เห็นอยู่เราก็เลยจัดเป็นห้องนิทรรศการขึ้นมาเป็นห้องถาวรเลยนะคะเกี่ยวกับสลาสร้างเรือนค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้ให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแบบเกินกว่าที่เราจะจะบอกได้การอนุรักษ์เป็นสิ่งสำคัญแต่ในขณะเดียวกันอนุรักษ์แต่ให้มันฟรีซไว้แบบเป็นเหมือนจระเข้ตากแห้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์มันก็คงไม่สนุกอันนี้คือเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจารย์เลยได้ไอเดียว่าตอนเข้ามาบริหารอยากให้พิพิธภัณฑ์อันนี้ให้มันมีชีวิตเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอากิจกรรมเข้ามาใส่เราจะต้องมีกิจกรรมทุกวันแน่นอนบุคลากรอาจจะเหนื่อยแต่ว่าการมีชีวิตมันก็ทำให้ทุกอย่างมันดำเนินไปเหมือนวิถีชีวิตของผู้คนของเราเราได้เห็นเราได้จับต้องได้ด้วยเราได้สัมผัสและเราได้เรียนรู้ในขณะนั้นนักเรียนนักศึกษาหลายคณะที่เข้ามาและเรียนรู้อยู่หรือแม้ปัจจุบันนี้อาจารย์เกษียณแล้วก็ทราบว่าเขาก็ยังดำเนินกิจกรรมเหล่านี้อยู่ซึ่งผู้ที่ทำเจ้าหน้าที่น้องๆที่ในสำนักส่งเสริมก็ทำด้วยความรักเพราะฉะนั้นครูคิดว่าจะเจเนอเรชันจะยุคไหนสมัยไหนถ้าเรามีความรักในสิ่งเหล่านี้การอนุรักษ์ที่มันไม่แห้งและแข็งไว้อะแล้วให้มันมีชีวิต มันเป็นความสุขที่สุดเลยค่ะ